ปลูกทุเรียนยังไงให้รอด คู่มือเริ่มต้นสำหรับเกษตรกรมือใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆสำหรับคนที่อยากเริ่มปลูกทุเรียน แต่ยังกลัวว่าต้นจะไม่รอด หัวข้อวันนี้คือ ปลูกทุเรียนยังไงให้รอด คู่มือเริ่มต้นสำหรับเกษตรกรมือใหม่ ข้อแรกเลย เลือกพันธุ์ให้เหมาะกับพื้นที่อย่าเลือกตามกระแสอย่างเดียว ต้องดูว่าในพื้นที่ของคุณฝนตกเยอะแค่ไหนดินระบายน้ำดีหรือเปล่าบางพื้นที่เหมาะกับหมอนทองบางที่อาจต้องใช้พันธุ์ทนแล้งอย่างชะนีหรือลูกผสม เตรียมดินให้พร้อมก่อนปลูกดินต้องร่วนซุยไม่แน่นน้ำไม่ท่วมขังและควรปรับค่ากรดด่างให้ pH อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เพื่อให้รากเดินได้ดี ปลูกแล้วอย่าปล่อยต้องดูแลช่วงแรกให้ดีทุเรียนเล็กต้องการน้ำสม่ำเสมอหญ้าไม่แย่งอาหารและอย่าปล่อยให้แดดแผดเกินควรมีร่มเงาบ้างในช่วง 6 เดือนแรก ใส่ปุ๋ยตามช่วงวัยปีแรกเน้นปุ๋ยอินทรีย์หรือหมักระเบิดรากเพื่อให้รากเดินเร็วไม่ควรใส่เคมีหนัก และที่สำคัญ ใจเย็นและสังเกตต้นเสมอเพราะทุเรียนไม่ใช่พืชโตเร็วต้องใช้เวลาและความใส่ใจ จำไว้ว่า ดูแลต้นดีเท่ากับต้นรอดเท่ากับอนาคตได้ผลผลิต ฟังจบแล้วถ้าคุณกำลังจะเริ่มปลูกขอให้ใจเย็นและเริ่มอย่างเข้าใจนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับเทคนิคดูแลทุเรียนช่วงฝนหนัก อย่าลืมกดติดตามไว้เลย